สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับในชุดรอบเช้าของเรานะครับมาพบกับพี่สมาชิกอีกแล้วนะสำหรับช็อตเด็ดในชุดเช้านี้นะครับก็เป็น1ชุดอีกเช่นเคยนะครับมาพบกันนะก็ชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนพี่นะครับโทรเข้ามาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอนะครับวันนี้มีอะไรพี่ได้รับชมกันบ้าง นะครับพี่จ๋าวันนี้มีอะไรพี่ได้รับชมกันบ้างนะครับเริ่มต้นรายการแรกเลยกันพี่นะในชุดเช้านี้นะในพี่นะในชุดเช้านี้นะรายการแรก นะครับรายการแรกเป็นเหรียญนะครับอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อจงครับพี่นะเหรียญรูปทรงหยดน้ำ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก แนวเหรียญรูปทรงหยดน้ำครับพี่ เนี่ยเห็นไหมหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก เอา300 บาท เนี่ยพ่อจงแล้วก็องค์นี้พ่อผางพี่มึงไม่ได้มานะดูดิ ช้ำหน่อยแต่ดูง่าย ถ้าจะใช้พุทธคุณนี้ได้เรื่องเลยได้เรื่องเลยพี่นะพ่อผางนะ นี่คือเหรียญหลวงพ่อผางครับพี่นะครับว่าอุดมคงคาคีรีเขตนะครับ300 บาทนะครับ ทรงพลใหญ่อันนี้น่าใช้นะครับพี่ดูเนื้อเนี่ยนะครับโอ้โหเป็นไงนะครับร่องรอยการแขวนร่องรอยการใช้นะครับพี่ร่องรอยการแขวนร่องรอยการใช้นะครับพี่ดูเนื้อเนี่ย นะครับนี่พี่ดูเนื้อเนี่ย เอา ปูร้อยปาดเดิมเห็นไหม เอา300 บาทนะครับทรงพลใหญ่ ทรงพลใหญ่300 บาทนะครับทรงพลใหญ่แล้วก็องค์นี้ครับพี่นะองค์นี้จะเป็นพระชัย เห็นไหมเป็นพระชัย อุดครั่งนี่ครับเห็นไหมอุดครั่งอันนี้น่าจะโซนวัดหนังครับพี่ เห็นไหมอุดครั่ง เนี่ยโซนวัดหนัง300 บาทนะครับโซนวัดหนังนะพี่นะ300 บาทนะครับ300 บาทแล้วก็องค์นี้นะครับองค์นี้น่าจะเป็นเหรียญของ จุฬาลงกรณ์นะครับเนี่ย นะครับเหรียญนี้นะพี่นะเป็นเหรียญหลังคุด นะครับเหรียญหลังคุดนี่เขาเก็บเก่าจริงพี่นะครับเก่าๆดูดิความเก่าเลยนะโอ้โหความเก่าแบบเก่าสุดๆเลยพี่เอา300 บาทนะครับเหรียญ นะครับเหรียญหลังคุดนะครับเอาไป300 แล้วก็หลวงพ่ออันนี้จะเป็นหลวงพ่อกวยครับพี่นะครับโอ้โหอัปปาก้าขึ้นมาเป็นสาเลยพี่เห็นไหม เหรียญหลวงพ่อกวยนะพี่นะนะครับหลัง อันนี้เป็นหลังยันนะพี่นะครับเป็นหลังยันนะพี่นะปี21เอา300นะครับหลวงพ่อกวยนะครับโอ้โหสาขึ้นแบบนี้พี่ไม่จัดเหรอ300 บาท นะครับ300 บาทนะครับขุดสาครับพี่นะครับขุดสาเนื้อขูนี่ขุดสาใหญ่แล้วดูเนื้อเนี่ยดูความจัดจ้านดูความเก่าของเนื้อพระองค์นี้ นี่คือขุดสาใหญ่ หลังรอยนิ้วมือแผ่วๆเบาๆบางๆครับพี่คลาสสิกจัด เนื้อคลาสสิกสุดๆเลยพี่300 บาทนะครับ300 บาทแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะองค์นี้เป็นเหรียญเขาเรียกขาปิโต นะหลวงปู่ทวด โอ้เป็นไงเนื้อโลหะแบบเบาๆนะพี่นะรอยปั๊มปิ้นหลัง เห็นไหมรอยปั๊มปิ้นหลังอันนี้ดูง่ายดีพี่เส้นของแมวพึบเลยนะ คมกิ๊บเลยพี่นะครับหลวงปู่ทวดหลังหลวงปู่ทิม300 บาท นะครับ300 บาทแล้วก็องค์นี้จะเป็นรูปภาพนี่เป็นรูปหลวงพ่อกวยนะครับกำลังเอาเสกทำน้ำมนต์นะครับกำลังเสกทำน้ำมนต์อยู่พี่ คมชัดลึก เห็นไหมคมชัดลึกครับพี่ โอ้โหแบบนี้แบบอย่างนี้น่าจัดพี่เอา300นะครับ300 บาทนะครับ300 บาทแล้วก็อันนี้จะเป็นของหลวงปู่บุญครับพี่ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว เห็นไหมพี่ดูดิดูเห็นไหมดูยันเลย นี่หลวงปู่บุญดูง่ายๆได้เดิมๆเลยพี่นะครับปู่บุญนะ นะครับเอา300นะครับปู่บุญนะครับดูง่ายและได้เดิมเลย นะครับปากน้ำอันนี้ปากน้ำดูง่ายดีพี่แนวรุ่น4นะครับตัวพอสำเภาด้านหลัง แนวรุ่น4ครับพี่นะครับเนื้อเดิมในพี่นะเนื้อเดิมๆแบบนี้เอา300 บาทนะครับ300 บาทนะครับองค์ต่อไปครับพี่นะครับสำหรับองค์ต่อไปนะครับเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ เป็นพิมพ์ของหลวงสิทธิการครับพี่นะครับพิมพ์ใหญ่นะดูดิ ฟอร์มพระจะร่ำอกกระบอก ฟอร์มพระจะร่ำอกกระบอก สวยสุดนะครับสวยสุดสวยสุด ฟอร์มพระร่ำอกกระบอก เนี่ย เอา300 บาทนะครับพิมพ์ใหญ่นะหลวงสิทธิการนะพี่นะบอกผมแบบนี้นะฟอร์มพระล่ำๆนะครับทางเราจัดให้นี่ครับทางเราจัดให้ นะครับเราก็ ไปกันเรื่อยๆพี่ผงสุพรรณนะครับผงสุพรรณนี้ไม่ใช่ธรรมดานะดูดิ เห็นไหมพระผงสุพรรณอันนี้เห็นยังตัวตัดด้านข้างอ่ะ เอา300 บาทนะครับ300 บาทแล้วก็พระศิวลีนะครับองค์นี้เป็นพระศิวลีครับพี่นะครับด้านหลังจะเป็นยันเนี่ยพี่นะหลวงพ่อกวยไหมนะ ใช่ไหมด้านหลังจะเป็นตัวยัน300 บาท นะครับองค์นี้จะเป็นรูปหล่อนะครับหลวงพ่อเงิน รูปหล่อหลวงพ่อเงิน อันนี้น่าจะเป็นหอจันแจ๊ะ หลวงพ่อเงินนะเนื้อแบบเอาพี่ลองดูเนื้อดิโอ้โหเนื้อโลหะแบบ ใช้คำว่าสุดๆ เอา300 บาทนะครับ300 บาทแล้วก็นี่เป็นครู วัดคูบัวนะครับปู่บุญเสกครับพี่วัดคูบัวนะ นี่ดูง่ายพี่แนววัดคูบัวเอาแบบเขาได้เน้นดูง่ายนะครับเอา เท่าไหร่300 บาทแนววัดคูบัวแนววัดคูบัวไป300ครับพี่นะครับนางพระยา นะครับพี่หยานางพญาเราเน้นดูง่ายดูเลย เห็นไหมนี่คือนางพญานะพี่นะพิษณุโลกนะครับ เห็นไหมเน้นดูง่ายเลยเน้นได้เดิมเลยล่ะ ถ้าหนังแบบนี้นะดูเลยดูแขนดูอกดูเอวดูเข่าดูแข้งนะครับดูธรรมชาติโดยรวมไปเลยพี่เอา900นะครับดูง่ายดีพี่เอาไป900 บาท นะครับ900 บาทนะครับท้ายย่านนะครับท้ายย่านนี่ก็ดูง่ายนะครับดูง่ายแล้วได้เดิมแน่นอนนะพี่นะครับเนื้อแร่นะครับท้ายย่าน เห็นไหมเนื้อแร่ท้ายย่าน ท้ายย่านเอา ท้ายย่านเอา500นะครับท้ายย่านนะเอาไป500 บาทนะครับแล้วก็องค์นี้เป็นแซยิดครับพี่หลวงปู่ภูนะอันนี้แก้วจะกรอบแล้วก็เขาติดอันนี้ไว้พี่แล้วเขาติดกาวไว้แนวพี่จ๋าองค์นี้ไม่ธรรมดานะครับติดกาวไว้ดูกาวด้านหลังเลย เห็นไหมมีร่องกาวเลยหลวงปู่ภูเห็นไหม คือพระเดิมจริงนะเอา500 บาทนะครับหลวงปู่ภูนะ500 บาท นะครับ มาต่อนะสำหรับรายการต่อไปนะครับวงนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นนั่งสิงนะครับนั่งสิงนี่เนื้อเดิม เห็นไหม สิงนี่นั่งหูเนื้อเดิมเลยพี่นะเนื้อเดิมเนื้อจัดจ้านเลยล่ะนะครับอันนี้จะเป็นขี่สิงนะครับหลวงพ่อกลวยพี่ เห็นไหมดูดิดูตัวยันนี่การกดยันดูดิ เอา300เนื้อเดิมจริงนับได้มาแบบเดิมๆเลยพี่แนวสำหรับองค์นี้นะ300 บาท นะครับโอ้โหนี่แหละมันถึงจะสุดยอดพี่นะเอา300 บาทนะครับเอาละพี่นะครับต่อไปนะครับองค์นี้ครับพี่นะเลี่ยมเงินนะครับองค์นี้เลี่ยมเงินเป็นของ แต่จริงๆพระแบบนี้นะครับเป็นพระอาจจะเป็นพระพื้นที่ นะครับอาจจะเป็นพระพื้นที่ครับพี่นะโพธารามราชบุรีนะครับเป็นพระราชบุรีครับพี่ เลี่ยมเงินนะพี่นะครับ วัดอะไรนะวัดศรีอาจเนี่ย อุปชาวัดพระศรีอาจนะครับ เนี่ยพี่นะครับเลี่ยมเงินหนาปึ๊กเลย เอา900 บาทนะครับเลี่ยมเงินหนาๆเลยพี่นะครับไม่มีบ่อยๆนะนะครับไม่ได้มีบ่อยๆอันนี้เป็นพระปิตาหลังตารางพี่ พระปิตาเนื้อผงคุกรักหลังตารางเอา300อันนี้หน้าวิเคราะห์หน้าวิเคราะห์พี่300 บาทนะครับ แจกปีนังครับพี่ แล้ววันนั้นก็ไม่รู้ใครสอบถามผมไว้นะครับปีนังนี่เลยพี่จัดให้นะครับอีกหนึ่งรอบ นะครับอีกหนึ่งรอบครับพี่ใครไวใครได้นี่นะแจกปีนังดูหน้าดูตาดูพิมพ์ดูทรงได้เลย300 บาท นะครับปีนังนะ300 บาทนะครับแล้วก็หลวงพ่อเดิม นะครับเป็นเนื้อตะกั่วสองหน้านะครับหลวงพ่อเดิมนะ300 บาทนะครับพ่อเดิมแล้วก็มเหสวนครับพี่โอ้โหถ้าเนื้อแบบนี้แล้วพี่นะนะครับบอกคำเดียวเลยว่าจัดจ้านนะฮะจี๊ดจัดจัดจ้านเลยล่ะดูดิ จี๊ดจัดและจัดจ้าน นี่พี่มเหสวนนะ บางเจี๊ยบนะครับโอ้บางเป็นเหรียญเลย เอา500 บาทนะครับ แล้วก็วัดกลางคลองข่อยเขาใส่ไว้2 องค์ครับพี่นะครับผมเอามา2 องค์เลยนะมีหน้าจอสี่เหลี่ยมกับหน้าจอโค้งนะครับบอกผมแบบนี้นะนะครับอันนี้หน้าจอสี่เหลี่ยมก่อนนะครับเปิดหน้านะครับหน้าสี่เหลี่ยมดูนี่วัดกลางคลองข่อยเขามี2 องค์ครับพี่ นะครับวัดกลางคลองข่อยเขามี2 องค์ นี่ เห็นไหมวัดกลางคลองข่อยนะ เอา วัดกลางคลองข่อยเอา300 บาท นะครับ300 บาทแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะครับองค์นี้โค้งหน่อย นะครับองค์นี้โค้งหน่อย นี่ดูพิมพ์ดูทรงเนี่ย เห็นไหมนี่ดูนี่ เห็นไหมดูพิมพ์ดูทรงดูธรรมชาติพี่นะดูความโค้ง เป็นไงเนื้อสวยมาก เห็นไหมเนื้อสวยเลยพี่แนวสำหรับองค์นี้เอา วัดกลางนะ300 บาท นะครับ300 บาทแล้วก็องค์นี้ครับพี่แนวสำหรับองค์นี้นะครับเป็นของนะครับ วัดโพ นี่ครับพี่วัดโพนะ ก้อนเลยพี่มาวัดโพ300 บาทนะครับกระดูกผีนะครับกระดูกผี300นะครับกระดูกผี300นะครับเหรียญหลวงพ่อเดิม นะครับเหรียญหลวงพ่อเดิม อันนี้ได้เก่านะครับได้ธรรมชาติดีพี่นะครับได้เก่าได้ธรรมชาติได้ริ้วรอยนะครับ มาได้เก่าได้ธรรมชาติได้ริ้วรอยพี่นะ2482นะครับพี่จ๋า2482เหรียญนี้เอา500แล้วกันพี่แนวเรียมเปิดหน้าเปิดหลังมาแนววินเทจแน่นอน แนวพี่จ๋าวินเทจแน่นอนแนวแล้วก็อีกองค์นึงแนวองค์นี้จะเป็นสมเด็จแต่เขาซ่อมมานะเป็นรอยซ่อมโบราณมาพี่นะครับเห็นไหม น่าจะเป็นรอยซ่อมโบราณมาด้านหลังนี่สนิทเลยนะพี่นะครับแทบจะมองไม่ออกเลย เห็นไหมนะครับแทบจะมองไม่ออกเลยนะพี่นะครับเป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับแต่ซ่อมมานะครับซ่อมเก่าเรียกซ่อมโบราณพี่นะครับพิมพ์พระประธาน นะครับเนื้อหนึกนุ่มเลยนะครับ เห็นไหมพิมพ์พระประธานเนื้อหนึกนุ่มเลยพี่เอา300 บาทนะครับรัวเลยพี่นะครับรัวไปเลยแล้วก็เบี้ยนะครับ เนี่ยฟังเสียงเลย เหมือน CMC เลยพี่ นะครับเบี้ยนะเป็นเบี้ยโข่งใหญ่ๆนะครับมีตะกรุดด้านล่าง1ดอกนะ เห็นไหมเบี้ยโข่งใหญ่ๆเลยพี่นะมีตะกรุดด้านล่าง1ดอก นะครับเห็นไหม โอ้โหไงดูฟังเสียงดิ นะครับไม่ธรรมดานะพี่ เอา เบี้ยลูกใหญ่นะครับเอา300แล้วกันนะครับไม่รู้จะเอาราคาไหนพี่นะครับราคาแบบแบ่งๆไป300 บาท นะครับ300 บาทแล้วองค์นี้พี่แล้วนี้จะเป็นรูปนะครับเป็นรูปพร้อมสีผึ้งนะครับหลวงพ่อทาบวัดกระบกขึ้นผึ้ง รูปท่านกับสีผึ้ง สีผึ้งแห้งนะ เห็นไหมสีผึ้งแห้งนะรูปท่านกับสีผึ้ง หลวงพ่อทาบวัดกระบกขึ้นผึ้ง เอาไป500 บาทนะครับหลวงพ่อท่าวัดกระบอกขึ้นพึ่งนะ เอาไป500 บาทนะครับแล้วก็ องค์ต่อไปนะครับองค์นี้เป็นเตารีดนะครับเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับแต่ด้านหลังหล่อว่า วัดช้างให้นะครับเป็นรอยหล่อพี่เป็นตัวหล่อนะวัดช้างให้นะไม่ตัวตอกนะหล่อ เห็นไหมเป็นรอยเทหล่อมาเลย นะครับเห็นไหมพี่เป็นรอยเท หล่อมาเลย นะอันนี้เป็นของวัดช้างให้ พี่นะครับสมบูรณ์แบบนะครับได้สวยด้วยเอา300 บาทในวัดช้างให้ นะวัดช้างให้เอา300 บาทนะครับ300แล้วก็อันนี้เป็นเฉลิมพระเกียรตินะครับ ให้ดูง่ายดีพี่นะเฉลิมพระเกียรติ เนื้อเป็นก้อนก้อนก้อนเลยพี่เห็นไหม เฉลิมพระเกียรตินะครับเฉลิมพระเกียรติเอา900 บาท นะครับพี่ ภาพดูง่ายดี900นะครับเฉลิมพระเกียรตินะ เฉลิมพระเกียรติแล้วก็หลวงปู่ทวดนะครับองค์นี้จะที่ไหนก็ได้นะครับถ้าเนื้อออกโซนนี้ นะครับเนื้อออกโซนนี้สไตล์นี้ในพี่ดานับที่ไหนก็ได้ เนี่ยออกโซนนี้และ สไตล์นี้ สวยนะสวยได้เดิมเลยพี่ นะครับสวยได้เดิมเลยพี่ เอา300 บาทนะครับหลวงปู่ทวดนะนะครับเนื้อว่านนะครับหาที่เอานะครับหาที่เอาช่วยกันหาที่กับพี่นะครับแล้วก็องค์นี้จะเป็นพระ หูยานลพบุรีพี่นะครับกรุเก่า องค์นี้พี่ดานับหูยานลพบุรีกุเก่า เห็นไหมพี่กูเก่านะลพบุรีนะ ลพบุรีกูเก่าเอา องค์นี้เอา เท่าไหร่เอา500 บาทนะครับลพบุรีนะครับลพบุรีกูเก่านะครับ เอาไป500แล้วกันพี่นะครับราคาแบบแบ่งปันกันนะครับแล้วก็ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับองค์นี้เป็นสามชาย แต่ก็อย่างว่านะพี่นะครับนะด้วยความเก่าความแห้ง ด้วยผิวพรรณด้วยเนื้อที่เป็นธรรมชาติ เห็นไหมด้วยความเก่าด้วยความแห้งด้วยผิวพรรณและด้วยเนื้อที่เป็นธรรมชาติ พระได้เดิมดีนะเอา300นะครับรูปหล่อพิมพ์ขี้ตานะครับหลวงพ่อเงินนะ นะครับ300 บาทนะครับแล้วก็องค์นี้พี่นะองค์นี้จะเป็น พระยอดขุนพลชากังราวครับพี่นะครับกุอาวาสน้อยนะครับกรุอาวาสน้อยกำแพงเพชรครับพี่นะครับนี่คือยอดขุนพลเนื้อชินเงิน นะครับนี่คือยอดขุนพลครับพี่เนื้อชินเงินซึ่งเป็นพระแท้นะครับ นะครับซึ่งเป็นพระแท้นะครับ สำหรับองค์นี้นะครับราคาไม่ได้รุนแรงอะไรมากมายนะ นะครับราคาก็ไม่ได้รุนแรงมากมายนะพี่นะราคาแบ่งปันกัน เอา900 บาทนะสำหรับองค์นี้นะ900 บาทนะครับ900 บาทก็ค้ำเกวียนครับพี่แนวหลวงปู่จีน นี่พี่นะหลวงปู่จีนนะ ค้ำเกวียน เอา900 บาทนะครับปู่จีนค้ำเกวียนแล้วก็ เนื้อเหลือง นะครับองค์นี้นะเนื้อเหลือง ปู่ทวดนะพี่นะปู่ทวด เนื้อเหลืองพี่เนื้อสวยเลยล่ะ ไม่เหลืองธรรมดาพี่นะเหลืองสวย เห็นไหมเหลืองสวยเหลืองธรรมชาติ นะปู่ทวดเนื้อเหลือง500 บาทนะครับแล้วก็องค์นี้ นี่ดูเนี่ย อันนี้เป็น ปากน้ำ พระผงของขวัญปากน้ำแรกหลุดๆล่อนๆแบบนี้นะครับ500 บาท นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์นี้เป็นของนะครับอกครุฑครับพี่นะครับเป็นบางขุนพรหมนะครับอกครุฑโอ้โหเนื้อก็น้ำตาลปี๊บนะครับเหนียวแน่นมากนะครับเหนียวแน่นมากนะครับอกครุฑ เห็นไหมพี่สไตล์เนื้อพระนะครับ เอา500แล้วกันพี่อกครุฑนะพี่นะบางขุนพรหมอกครุฑนะครับแล้วก็องค์นี้เป็นเนื้อตะกั่วสีแดงครับพี่นะครับแกะออกมาปุ๊บนี่สนิมแดง 100% เลยไหม ดูสนิมดูช่วงอกดูช่วงเอวดูช่วงใบหน้านะครับดูด้านหลัง นี่คือเนื้อตะกั่วสนิมแดง เห็นไหมเนื้อตะกั่วสนิมแดงพี่ นี่เห็นไหม เอา500 บาทนะครับกู่เพชรบุรีนะครับเนื้อตะกั่วสีแดงกู่เพชรบุรีนะครับแล้วก็ขี่นก นี่พี่หลวงพ่อปานนะ นกเดิมนกดูง่าย นะครับพี่นกเดิมนกดูง่าย เนี่ย นกเดิมนกดูง่ายนะครับ เนี่ยนะครับองค์นี้เอา500 บาทนะครับ500 บาทนะครับ500 บาทแล้วก็องค์นี้เป็นโอ้โหแร่บางไผ่อะพี่ นี่พี่ดูแร่บางไผ่เนี่ย เห็นไหมดูเนื้อแร่เนี่ย เห็นไหมประกายระยิบระยับไปนะเนื้อแร่ เนี่ย เนื้อแร่นะ เนื้อแร่เอา 1,200 บาท นะครับเนื้อแร่นะพี่นะนะครับแล้วก็เตารีดครับพี่นะองค์นี้เป็นเตารีดหลวงปู่ทวด นะครับปี05นะครับเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับหล่อโบราณนี่พี่นะปี05โอ้โหร้อยหล่อด้านหลังหล่อสักขนาดนี้พี่ หล่อโบราณปี05อันนี้เอาไป500 บาทนะครับดูง่ายดี500 บาทนะครับ500 บาทรายการสุดท้ายและท้ายสุดครับพี่นะครับสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่อันนี้พิมพ์ใหญ่เลยนะพิมพ์ใหญ่หลังตายางครับพี่ เห็นพิมพ์ใหญ่นะดูดิดูพิมพ์ฟอร์มลึกเห็นไหมนะครับการกดพิมพ์ ฟอร์มลึกนะครับด้านหลังตายางชัดเจนครับพี่ออกม่วงนะครับตรายางชัดเจนนะครับออกม่วง นี่พี่นะเอา500 บาทนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆถ้าสนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงเข้ามาผมได้เลยนะพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ